สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 เดือน 1 ปี 2569 นะครับ ผมกิษณะนะครับ ก็จะเอาพระสมเด็จเนี่ยครับพระสมเด็จที่เรียกกันว่า2แผ่นดินนะครับ มาให้ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จ2แผ่นดินที่ สร้างที่วังหน้านะครับ เป็นพระที่ คนไทยกับคนจีนร่วมมือกันทำนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าคนที่แกะบล็อกแม่พิมพ์นี่ ก็จะมีคนไทยกับคนจีนนะหลวงวิจิตรหลวงศิษย์อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็หลวงวิจารณ์เจรนัยนี่แน่นอนนะครับ มีนะครับ สร้างก็ประมาณปี 2408 หรือถึง 2411 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ 11 12 นี่แหละเพื่อนๆดู พระที่ทรงคุณค่านะครับ พระชุดนี้นี่แพงมากนะครับ พระที่ เขาเอ่ย ถึงกันอยู่เมืองจีนนะครับว่า องค์ละล้านหยวนนะครับ องค์ละล้านหยวนเมืองจีนเขาขายกันนะ โอ้โห ถ้าคูณไปกับเมืองไทยก็4 ล้านกว่า5 ล้านอ่ะ ท่านไพศาลเพิดมงคลนะครับ ที่เพิดมงคลที่ อธิบายเรื่องนี้นะครับเนี่ย ท่านมีข้อมูลนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดูนะครับ ไล่ๆดูนะครับของคลิปของหลวง ของ อะไรนะ ผอฟ้าให้ทีวีนะครับ มีนะครับ จะมีอัดไว้นะครับว่า ท่านไพศาลเพิดมงคลไป เล่าเรื่องของพระสมเด็จ2แผ่นดินนะครับเนี่ย ก็ ผมจะให้ดูวันนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆช่องทางการติดต่อนะครับเนี่ยเพราะว่าพระชุดนี้ผมมาแบ่งปันให้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะแอดไลน์มาได้นะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับเนี่ยลายแรกนะครับ และลายที่2นะครับ ถ้าหากว่าแอดไลน์แรกไม่ได้แอดไลน์นี้มานะครับเนี่ย หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่าพระชุดนี้นะ เป็นยังไงนะครับแท้เก๊เป็นยังไงนะครับ พระชุดนี้เป็นเนื้อเบญจรงค์ที่เขาเรียกกันเนื้อ เบญจรงค์เนื้อ เบญจสิริอะไรประมาณนี้นะ เนื้อกังใสอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เนื้อนี่นะครับ เนื้อนี่เป็นสีธรรมชาตินะครับ เป็นสีอยู่ในเนื้อดินของเขาเลยนะครับ นี่ไม่ใช่เอาสีมาทาสีมาปนใส่นะครับ ไม่เหมือนกับพระที่ทำใหม่อะ พระทำใหม่ไม่ใช่เก๊นะ พระทำใหม่ที่วัดอะไรนะจำไม่ได้ที่ทำนะเขา มีน้ำเป็นสีใช่ไหมครับ แล้วก็เขาไปจุ่มลงไปแล้วก็เป็นสีออกมาเป็น สีฟ้าสีแดงสี ขาวอะไรนะนั่นแหละ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นพระวัดไหนนะจำไม่ได้แต่มันเป็นพระแท้ เนี่ยแต่อันนี้เป็นเนื้อที่ธรรมชาตินะครับดินธรรมชาติของเมืองจีนนะครับเอามาจากเมืองจีนเลยนะครับเนี่ย พระชุดนี้นะครับ ที่เขาเรียกกันแพงนะครับ ก็ พระชุดนี้นะ ผมเอามาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆแบ่งปันนะ วันที่30แล้วนะครับเนี่ย อีกวันเดียวเท่านั้นนะว่า พระที่ผมมีอยู่นะ ราคานี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ500นะครับไม่ต้องมาพูดเลย ผมต้องขออนุญาต ขยับราคาเลยนะครับเพราะว่าผมก็ ให้มาเป็นราคาที่500บาทนี่ผมให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ที่คน ที่ มีโอกาสแล้วก็มีบุญที่ได้เข้ามาเจอคลิปของผมนะครับเนี่ย ก็ต้องแบ่งปันไปนะครับให้ไปบูชานะครับองค์ละ500แต่ตอนนี้ อันนี้ก็องค์ละ500นะครับถ้าใครสนใจนะ มีไม่เยอะมากนะอันนี้ผมมาแบ่งปันแค่6องค์เท่านั้นนะ มีไม่เยอะ เอามาแบ่งปัน6องค์นะพิมพ์นี้นะครับพิมพ์มังกรด้านหลังจะเป็นมังกรมังกรมหาจักรพรรดินะครับมังกรมหาจักรพรรดิที่ ข้อมูลที่ได้มานะมหาจักรพรรดิทำไมมหาจักรพรรดิจะมี5เล็บ เนี่ย เท้านี่จะมี5เล็บนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเก๊แท้เป็นยังไงนะเดี๋ยว ซูมเข้าไปดูให้ดูนะ พระชุดนี้แม่เหล็กจะดูดติดแรงนะเดี๋ยวเอาแม่เหล็กก่อนเลย แม่เหล็กก่อนเลยเห็นไหม เดี๋ยว จะหนักนิดหน่อยนะพระจะหนักนิดหน่อยเนี่ยเอาแม่เหล็กก่อนเลย นี่ผมเอียงแบบธรรมดา เห็นไหม แม่เหล็กจะดูดแรงแม่เหล็กจะดูดแรงก็เราเห็นแม่เหล็กน้ำพลีนะครับแม่เหล็กน้ำพลีเห็นไหม เนี่ยเราเห็นแม่เหล็กน้ำพลีแล้วก็ องค์ท่านจะใหญ่นิดหน่อยเนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับ หากรอบใส่ก็ยากนิดหน่อยนะเพื่อนนะ เนี่ยสมเด็จธรรมดาใส่ไม่ได้นะเนี่ยใหญ่นิดหน่อยใหญ่ใหญ่ ใหญ่นิดหน่อยนะ เอาเรามาดูกันนะครับด้านหน้าจะเป็น พระพุทธเจ้านะครับด้านหน้าจะเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระพุทธเจ้า และเป็น ลักษณะเหมือนข้าวหลามตัด อันนี้น่าจะเป็นหลวงศิษย์นะครับถ้าหลวงเป็นหลวงวิจารณ์เจรไนจะ ไหลด้านนี้ จะหายไปนิดหน่อยนะ แล้วก็ซุ้มกอไก่ก็ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยน่าจะเป็นหลวงศิษย์ เนี่ยเดี๋ยว ให้ดูหลวงวิจารณ์เจรไนเนี่ยหลวงวิจารณ์จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่องค์นี้ เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้ว ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะครับ หลวงวิจารณ์เจริญนี่คล้ายๆแบบนี้นะ หลวงวิจารณ์เจริญจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ซุ้มกอไก่จะเป็นเหมือนกอตุกกอไก่แล้วหักลงมาแบบนี้แล้วก็ นี่ ไหล่ท่าน จะยุบ จะเหมือนกับเนื้อหายไปแล้วก็ หน้าตาจะเป็นข้าวหลามตัดนะครับเนี่ย อันนี้หลวงวิจารณ์เจรไนแน่นอนนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นองค์หลวงพุธนะครับไม่ใช่องค์หลวงพุธอันนี้ หลวงศิษย์นะผมว่า เป็นหลวงศิษย์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเคนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ดูพระนะครับพระแท้ไม่แท้เก่าไม่เก่าต้องดูที่ ความเก่าของมวลสารนะ ความเก่าของแคลเซียมคาร์บอเนตนะ เพื่อนดูเนี่ยเดี๋ยวอันนี้มีเต็มจอเลยเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เพื่อนดูที่นี่นะ อันนี้ไม่ใช่เม็ดมวลสารอะไรนะนี่สีฟ้าเนี่ย มันเห็นไม่ดีไหม นี่ดูสีฟ้านี่นะ มวลสารสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เม็ดสีฟ้านี่ มันไม่ใช่เม็ดอะไรนะอันนี้มันเป็นแคลไซต์ แคลไซต์ที่ผลิตตัวธรรมชาตินะครับเนี่ย ไม่ใช่เม็ดอะไรสักอย่างนะไม่ใช่เม็ดดินอะไรนะอันนี้เป็นแคลไซต์นะครับ เนี่ย ต้องดูที่แคลไซต์เก่าหรือไม่เก่าตอนนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้มีปลอมมา <laughs> มีปลอมมาเขาว่ามีปลอมมาเลยผมยังไม่เห็นนะปลอมนะเนื้ออันนี้นะ ถ้าเราจะอยากจะรู้จริงนะปลอมหรือไม่ปลอมถ้าเรามีพระนะ เราพระนี่ไปลงน้ำ ใส่น้ำอุ่นก็ได้นะลงน้ำใส่น้ำอุ่นถ้าน้ำคุณออกเป็นสีหลายๆสี ก็เป็นพระปลอมนะ พระท่านเอาไปลงน้ำนี่น้ำจะไม่เปลี่ยนสีนะครับพระแท้นะ พระแท้ทุกองค์นะน้ำจะไม่เปลี่ยนสี แม้แต่พระเนื้อสีดำนะจะไม่เปลี่ยนสีถ้าเปลี่ยนสีทีไรปุ๊บเก๊ทันทีนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ต้องเข้าใจนะ แต่อย่าไปล้างพระนะเพื่อนๆนะ อย่าไปล้างพระเอาไปจุ่มแค่นั้นเองนะเอาไปแช่น้ำดูว่ามันจะเปลี่ยนสีไหม ถ้าไม่เปลี่ยนสีก็เป็นพระแท้นะ ผมเคยเจอแล้วครับสีดำนะโอ้โห น้ำดำปื้ดเลย พาวขึ้นมานี่รูออกเลยนะแตกออกมาเลย กระจายเลยนะเป็นผงเลยนะ แต่พระแท้นะ สีไม่เปลี่ยนแล้วก็พระก็ไม่เป็นอะไรด้วย อันนี้นี่เป็นโอ้โหสวยมากเลยนะ เนื้อที่หายากนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะไปเอามาไม่ได้แล้วนะอยู่เมืองจีนนะครับต้องเป็น ที่ต้องห้ามเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นผงนะครับผง ตะไบอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ย ผงตะไบนะ เศษเหล็กนะ นี่ครับมัน ดูนะครับว่าพระเนื้อหาเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นเหล็กไหลเลยนะพี่นะนี่เห็นไหม เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะขึ้นมาเยอะถึงไง แม่เหล็กดูดติดแรงมาก พระชุดนี้นะครับจะมีเหมือนกับ ผงตะไบทองนะผงตะไลทองนะเยอะ แต่บางองค์ก็เป็นทองคำแท้นะ บางองค์ก็เป็น ทองเหลืองทองแดงอะไรประมาณนี้นะ บางองค์ก็เป็นนาคนะบางอันก็เป็นนาค เนี่ยแหละครับก็ต้องดูดีๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่แท้นะที่เป็นนาคอะไรนะ บางองค์ก็เป็นเงินนะที่ผมเห็นนะ แต่ส่วนมากจะเป็นสีทองเลยสีทองแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมด้วย ทองอมเขียวประมาณนี้แหละ ก็เป็นทองคำนะเนี่ย นี่นะ ต้องดูที่ความเก่าของเนื้อพระนะครับดูพระแท้เป็นยังไงนะ ไม่อย่าไปดูที่ทรงพิมพ์นะเห็นไหม สีฟ้าน่ะเห็นไหมเพื่อนๆดูนะสีฟ้าใสๆนะ ออกจางๆนะแคลไซต์นะครับแคลไซต์ เห็นไหม ถ้าท่านมองดูนะ กับเม็ดอื่นๆนะเห็นไหมเม็ดสีเหลืองกับเม็ดสีฟ้าไม่เหมือนกันนะ ด้านในสีฟ้านี่จะเป็นเม็ดจุดๆๆๆนะเหมือนกับเมฆเลยนะเหมือนกับเมฆนั่นแหละ นั่นแหละแคลไซต์นะครับ ผลิตขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ เนี่ยไม่ใช่ว่า ผลิตขึ้นมาจากเนื้อพระนะไม่ใช่ว่าเอามาใส่ได้นะครับเอามาใส่ได้ เนี่ย เนื้อถ้าแตกหักจะเป็น เนื้อเดียวกันนะครับกับด้านนอกเลยนะ ไม่ใช่เขามาสีมาทาด้านนอกนะเอาไปจุ่มนะ เหมือนพระที่ทำออกมาใหม่นะไม่ใช่พระเก๊นะเป็นพระแท้ที่อาจารย์อะไร ไม่รู้ว่าทำมานะ ก็ เราต้องดูนะครับว่า อันนั้นเขาไปจุ่มสีนะ แต่อันนี้เป็นสีธรรมชาติของ พระนะครับ เรามาดูที่เหล็กไหลและนาทีเยอะมากพระชุดนี้นะ พระชุดนี้จะสวย เห็นไหมอันนี้เป็นมวลสารของท่านนะ ธรรมชาติที่ต้องดูแบบนี้นะครับมันเงาว่าแบบ เพราะมันจะมีคราบน้ำมันตังอยู่นะครับเนี่ย สวยมากนะครับ พระที่ชุดนี้นะครับ มีแบ่งปัน6องค์นะครับถ้าท่านใดสนใจนะ แล้วก็ผมจะไม่ให้อยู่แล้วนะอันนี้เป็นผงพุทธคุณเลยนะเนี่ยนี่ไม่สีเหลืองเนี่ย นี่ ดินช็อกของท่านนะ โอ้ ยังไม่แตกมันยังไม่หลุดออกเลย เห็นไหมแตกต่างกันไหม เนี่ยเพื่อนดูดินซอก เห็นไหมสีเหลืองนี่แล้วก็ ผิวของท่านเห็นไหมแตกต่างกันนะ ไม่เหมือนกันนะ อันนี้สวยมาก มาแบ่งปันแค่6องค์เท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเจ้าน้ำเงินที่เรียกกันนะแคลซ้ายนะเจ้าน้ำเงินเป็นแคลซ้ายนะครับ เป็นผงที่ท่านเอามาใส่อะไรประมาณนี้นะถ้าผมจะไม่ผิดนะ ดูแล้วคราบความเก่านะต้องดูแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ใครสนใจก็500นะครับมี5องค์นะผมอ่ะ6องค์ที่ผมมาแบ่งปันให้6องค์6องค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมออกก่อนนะครับ เนื้อทุกองค์นะจะคล้ายๆกันนะ เนื้อทุกองค์จะเป็นแบบเดียวกันเลย จะมีหลายสีนะที่ผมเห็นนะเป็นสีดำก็มีนะครับเป็นสีดำเลยก็มีสี ขาวเลยก็มีสี พระสมเด็จเลยก็มีสี เขียวทำน้ำมนต์ก็มีนะครับ สีแดงก็มีแดงกวนอูแดง ว่านสบู่เลือดอะไรประมาณนี้มีนะครับเนี่ยแต่ ผมก็ไม่มีหมดทุกอย่างนะครับเนี่ย ก็มาให้ดูนะแบ่งปันนะองค์ละ500นะเร็วไวๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ เร็วๆเร็วๆหน่อยนะครับเนี่ย นี่องค์ที่แรกนะที่ผมให้ดูนะ เก่าเหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้แบ่งปันนะเผื่อว่า ท่านใด อยากจะได้แล้วก็อนาคตเอาไปขายคนจีนได้นะ ถ้าคนจีนเข้ามาเมืองไทยนะ เนี่ยอันนี้เองนะครับ เห็นไหม เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้องค์ที่2นะถ้าใคร ซูมให้ดูนะครับ เนี่ย อันนี้มาแบ่งปันผมก็ไม่อยากจะ ซูมให้ดูเนื้อท่านเยอะเกินไปนะเพราะว่ามันเสียเวลานะครับเนี่ย อันนี้องค์ที่2ให้ดูว่าพระสมบูรณ์พระสวยทั้งนั้นนะครับอันนี้ ตัดสินใจมาแบ่งปันนะครับนี่อยากจะแบ่งปันเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่31นะราคานี่ไม่ได้แล้วนะ พันก็ยังไม่ได้นะพี่เพื่อนๆนะบอกก่อน มันต้องราคาแพงๆนะราคาต้องสูงๆคนไทยไม่เอาผมก็เก็บไว้ให้คนจีนนะครับเนี่ย มันถ้าคนไหนไม่เอาก็แปลว่าถ้านั้นยังบุญไม่ถึงนะ ว่าได้นะ บุญไม่ถึงท่านนะก็ไม่ต้องเอาไปหรอก ถ้าคนไหนเห็นปุ๊บโอ้โห บอกว่าสวยอะไรประมาณนี้แท้แน่นอนอะไรเนี่ย จริงแท้แน่นอนนะครับก็ เอาไปเลยนะครับเนี่ยองค์ละ500นะอันนี้แบ่งปันแค่6องค์นะพิมพ์นี้นะพิมพ์มังกรเนี่ยแล้วผมจะมีอีก เยอะแยะพิมพ์น่ะ ก็เราต้องมาดูกันนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้อันนี้องค์ที่3นะ แคปรูปมาดูแล้วก็เห็นไหม มันเงาวับๆนะโอ้โห จะมี ถ้าเราดูจริงๆนะจะมีเม็ดทองเม็ดทองคำนะเม็ดทองคำแท้ๆนะไม่ผงตะไบทองนะ เม็ดทองคำนะ ต้องขึ้นกล้องขยายสูงถึงจะเห็นดีนะ เนี่ยโอ้โห ดูเลยนะครับ เนี่ย อันนี้องค์ที่3นะครับองค์ที่3เห็นไหม แร่ น้ำพลีนะครับเหล็กไหลแร่น้ำพลีเต็มไปหมดอันนี้แขวซ้ายขึ้นนะ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะ เนี่ยครับอันนี้ น้อยคนที่จะมาแบ่งปันองค์ละ500นะบอกไว้ก่อนเลยนะเพื่อนๆนะ มีแต่ผมคนเดียวนะบ้าเลยมาแบ่งปันองค์ละ500เนี่ยเอามาให้บูชาไปนะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับเอาคนละองค์สององค์เท่านั้นนะอย่ามาเหมาหมดนะเพื่อนๆนะ ต้อง ดูคนอื่นเขาก็อยากได้เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับบูชาไปไว้ใช้นะครับบางทีก็ ดีไม่ดีอะเจอคนจีนรวยๆก็ เขามีทางไปเขาก็มาซื้อนะครับ แพงๆนะ หลักแสนขึ้นไปนี่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมอยากให้ เปิดโอกาสให้คนไทยเท่านั้นนะครับให้ได้นะครับเนี่ย ให้มีเหมือนกันนะครับ แบบราคาโอ้โหไม่ต้องว่าจับต้องได้เลยอันนี้เนี่ยถูกเลยแหละ เนี่ยอันนี้แบ่งปันจริงๆนะ เอาไปลอง ไม่ต้องไปลองแช่น้ำนะ อันนี้ถ้าไปเอาไปตรวจได้นะครับไปตรวจสายวิทยาศาสตร์ได้อาจารย์โจ๊กอะไรนี้ได้หมดนะเนี่ยไม่ต้องไม่มีปัญหานะ เห็นไหมเนื้อท่านจะแตกหมดเลยเห็นไหมความเก่า เห็นไหมเป็นก้อนเป็นก้อนเลยข้างในเนี่ยดูสีขาวๆนะ เห็นไหมเป็นก้อนเป็นก้อนอันนี้เป็นความเก่าของเนื้อพระเลยเห็นไหม แขวซ้ายขึ้นเต็มไปหมด นี่องค์ที่3เอาองค์ที่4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 จะไปไว้พระทุกองค์นะจะสมบูรณ์นอกจากนี่มี หลุดไปนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะ ตามสภาพเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครอยากเอาแบบสวยๆที่ไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหลุดอะไรไปเนี่ยเนื้อไม่ยุบไม่ย่นนะไปซื้อผ้าใหม่ทำใหม่เลย นั่นนะ นี่ครับองค์ที่4นะองค์ที่4แคปภาพแล้วก็ส่งมาให้ดูได้นะครับองค์ที่4นะ มาดูอันนี้เห็นไหมหลุดไปนิดหน่อยนะนี่เนื้อท่านหลุดไปนิดหน่อย ตามสภาพเลยนะ ใครสนใจองค์ไหนก็ ถ่ายรูปมาเลยนะครับ แคปรูปแล้วส่งมาให้เนื้อที่จะแกร่นมากนะจะแกร่นมาก แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับและดูดติดแรงด้วย เนี่ย ดูเลย มังกรนะครับมังกร เดี๋ยวดูเนื้อท่านนะ เดี๋ยวจะว่าไม่ให้ดูเนื้ออะไรนะ นี่แหละครับ องค์ละ500เท่านั้นนะครับมีเอามาแบ่งปันให้6องค์นะครับ เนี่ยนี่องค์นี้อีกองค์หนึ่งนะ เนี่ย ส่วนมากจะเจอสีแบบนี้นะสีเบญจรงค์เนี่ย อันนี้องค์ที่6องค์ที่5องค์ที่5นะครับเพื่อนๆนะองค์ที่5องค์ที่5ซูมให้ดูก็ได้อันนี้องค์ที่5นี้สมบูรณ์มาก ซูมให้ดูเนื้อนะครับเนี่ย เพื่อนดูละ โอ้โห นี่นะครับพระแท้ๆนะไม่มีเยอะนะครับเพื่อนนะเร็วๆหน่อยนะ ไอ้ว่าแบ่งปันจริงๆนะองค์ละ500พระทุกองค์ที่ผมมาให้ดูนะ แบ่งปันทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับแต่ก็ หลังจากวันที่31นี่ราคาไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วก็อย่ามาว่าเอ้ยผมเห็นตอนนั้นคลิป ก่อนนี้แค่500 บาทอ่ะทำไม เป็น 5,000 แล้วซื้อก็มีซื้อไม่ซื้อก็เรียกดู แล้วแต่นะครับไปหาที่อื่น ถ้าหาได้นะครับเนี่ย โอเคนะครับ นี่แหละ ให้ดูเลยนะครับเนี่ย โอเคแล้วองค์ที่6นะองค์นี้องค์ที่6นี่องค์ที่6องค์ที่6องค์ที่6ให้ดูนะ องค์ที่6จะเป็นออกเป็นสีชมพูนะเหมือนกับว่า สี ว่านสบู่เลือดอ่ะ เนี่ยองค์นี้นี่มีน้อยนะแบบนี้เนี่ยมีน้อย เป็นหลวงวิจันทร์เจรไนนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เนี่ย ซูมให้ดูเลย อันนี้มีผงตะไบทองเห็นไหมมีเม็ดทองด้วยนะเห็นไหมเม็ดทองนะเห็นไหมเงาเงาแบบนะ โอ้โหนี่ผมว่าองค์นี้นี่เสร็จแน่นอนอะ คน โอ้โห ทองเยอะเว้ย มี ไม่เป็นทองเว้ยเป็นเม็ดทองนะ เฮ้ยไม่อยากจะปล่อยแล้วองค์นี้เนี่ยเป็นเม็ดโอ้โห โอ้ยนี่ไม่รอดแน่นอนเอาขึ้นแล้ว ขี้เกียจทำคลิปใหม่โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นแผ่นทองเลยว่าเป็นทองว่ะ เป็นไปได้ที่เป็นทองเลยนะเนี่ย เป็นเม็ดทองทองเลยเยอะมากอันนี้ผมว่าเสร็จแน่นอนอ่ะ โอ้โหดูนะ เงาแวบๆโอ้โหเสร็จแน่นอนตรงนี้นะ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดด้วยโอ้โหตายหากัน โอ้ โอ้ย ได้ลงแล้วก็ลงไปเลยสิ เม็ดทองนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ เศษทองอะไรที่เป็น อะไรนะเป็น แผ่นทองนะไม่ใช่นะอันนี้เม็ดทองเลยนะเนี่ย เราซูมเข้าไปอีกได้ไหมเนี่ย ซูมเข้าไปไม่เห็นเลยนะเพราะว่ามันต้อง ให้มัวๆหน่อยนะโอ้โหเม็ดทองจริงนะเพื่อนๆตายห่าพวก ปล่อยองค์ละ500โอ้ยจะบ้า แต่จะเป็นด้อยค่าพระชุดอื่นนะเพื่อนๆนะ พระองค์อื่นนะอันนี้นะ นี่โอ้โหดูเนี่ย ทองบาสะพานนะนี่ มาเริ่มเลยนะ โอ้โห ผมน่าจะดูก่อนนะว่า <laughs> มีอะไรบ้างนะ ก่อนที่จะเอาลงคลิปนะแล้วมาแบ่งปันองค์ละ500โอ้ยตายหากัน ดูด้านหลัง โอ้ย อะไรกันเนี่ย ทองเยอะขนาดนี้เว้ย โอ้ อะไรวะ ทำไมเยอะขนาดนี้ทองเนี่ยดูเพื่อน เป็นแผ่นทองนะผมว่า เป็นแผ่นทอง ไม่ ทองบางสะพาน เหล็กไหลทองเหมือนกันนะทองนะครับทองคำนะ แผ่นนี้ทองนะครับตะไบทองอะไรประมาณนี้แหละ แต่ก็จะมีส่วนผสมของทองบางสะพานด้วยนะ ทองบริสุทธิ์นะ ของเนื้อเก้าที่เราเรียกกันนะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยองค์นี้เนี่ย ผมว่าไม่รอดแน่นอนนะขอสักครับขอ500นะองค์นี้นะ <laughs> อันนี้ขอนะแบ่งปันนะนี่ไม่ใช่ขอเลยนะ ขอให้ลูกค้าเนี่ยขอให้เป็นเพื่อน โอ้ยอะไรวะ <laughs> ทองเนี่ย เปลี่ยนใจได้ไหมเพื่อน โอ้โห อย่าไปมองดูที่ว่าค่าทองนะครับเพื่อนๆนะต้องดูที่ค่า คุณค่าของพระนะครับไม่ใช่ทองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่เอาแบ่งปันนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ กดติดตามด้วยนะครับก็ ฝากนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ